สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีตอนเช้า คลิปนี้นะครับจะมาดูนาข้าวยามเช้าเหมือนเดิมนะครับ จะมาอธิบายเกี่ยวกับการปลูกข้าวนะครับ มีเพื่อนๆมาถามว่าข้าวผมมีแต่ใบนะครับ ผมตอบแบบนี้นะครับ ต้นข้าวนะครับ อันดับแรกนะครับ เราปลูกขึ้นมาเนี่ยครับ ก็ต้องมีใบ ใบเยอะดีที่สุดนะครับ นี่ครับ ข้าวผมมีแต่ใบนะครับ ก็จริงนะครับ แต่เวลาข้าวมันแก่นะครับ ข้าวมันแก่เต็มที่นะครับ ทุกคน มันแก่เต็มที่ ใบเก่ามันก็จะตายนะครับ มันก็จะแห้งครับ แล้วฮวงข้าวก็จะฮวงใหญ่นะครับ นี่ครับ ต้นข้าวนะครับ ใบเยอะที่สุดดีนะครับ สำหรับผมนะครับ ดีมากเลยนะครับ ผมชอบใบเยอะๆนะครับ นี่ครับ มาดูต้นนี้นะครับ ต้นข้าวที่มีใบเยอะนะครับ ก็ต้นข้าวที่สมบูรณ์นะครับ เป็นต้นข้าวที่อุดมสมบูรณ์ พอปุ๋ยนะครับ ดินดีนะครับ ถ้าต้นข้าวใบใหญ่นะครับ ลำต้นมันก็จะใหญ่ตามๆกันไปด้วยนะครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ พี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับ นาข้าวผู้ใดใบหน่อยนะครับ ก็คือว่ายังบ่ได้กินปุ๋ยพอสมควรนะครับ ต้นข้าวใบน้อยกับใบเล็กไม่เหมือนกันนะครับ ต้นนี่ครับ เห็นไหมครับ ใบหลายบ่ใช่ปัญหานะครับ นี่ครับ แต่ว่าบ่มีใบ ใบน้อยนี่คือข้าวไม่งามนะครับ นี่คือข้าวงามนะครับ นี่มีแต่ใบ เห็นไหมครับ นี่ครับ ต้นข้าว กีบข้าวก็จะใหญ่นะครับ นี่เวลามันเป็นรวงข้าวมานะครับ มันก็จะใหญ่นะครับ นี่ครับ กีบมันจะใหญ่ นี่ครับ รอดูตอนมันแก่เต็มที่นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่มันแก่เต็มที่ เห็นไหมครับ เนี่ย กีบจะใหญ่นะครับ สูงพร้อมนะครับต้นข้าวผมเนี่ย สูง เพียงอึก ผมเลยนะครับนี่ครับ ยอมรับว่าสูงดีนะครับ บางคนว่าบ่สูงครับ ผมลงไปเลย โอ้สูง ต้นข้าวที่ใบเล็กใบหน่อยนะครับทำมาดู ฝั่งนี้ นี่คือนาข้าวใบเล็กนะครับผมจะเปรียบเทียบให้ทุกคนเบิ่งนะครับเด้อนี่ใบหน่อยใบบ่หลายนี่ครับ จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับ คือใบหน่อย ใบหน่อยก็คือข้าวไม่ขึ้นนะครับนี่ครับมีแต่ใบครับ บ่มีใบ ใบก็มีสำเนียงครับตามอายุของเขา ครับต้นเขามันงามใบมันก็หลายนะครับต้นเปรียบเทียบต้นไม้มันเหมือนกันนะครับทุกต้นพืชยืนต้นนะครับ ครับ อันดับแรกๆนะครับก่อนมันจะ สร้าง เมล็ดขึ้นมานะครับก็ ต้องสร้างใบขึ้นมาก่อนครับ ก่อนมันจะออกลูกออกหมากออกผลนะครับใบต้องอุดมสมบูรณ์นะครับ สำหรับ ความคิดของผมนะครับการปลูกพืชนะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้ หน้าข้าวนะครับพี่น้องหลายๆคน ทำนาข้าวนะครับนี่ครับ เห็นบ่ครับ ข้าวแต่ละข้าว ก็ไม่เหมือนกันนะครับนี่ครับ ถ้าเป็นข้าวเหนียวข้าวอีขาวอีกแบบหนึ่งครับอันนี้เป็นข้าวเจ้านะครับ ข้าวเจ้า15นะครับ มันงาม ใบลายนะครับ ตอนมันเป็นหมากนะครับใบก็จะแห้งหมดนะครับเด้อใบแก่ๆใบเก่านี่ครับแห้งแล้วก็เหลือแต่ ห่วงข้าวกับลำข้าวนะครับถ้าดูมาดูตอนมันแก่นะครับ ได้รู้กันเลยนะครับ ว่าข้าวของผมจะงามเพียงใดนะครับนี่ผมถือว่างามสุดยอดเลยนะครับ ต้นข้าวของผมนะครับนี่ครับ สูงนะครับ สูงแต่กอดีนะครับนี่ครับ แต่กอดี เวลาลมพัดมามันจะบลมนะครับมันจะค้ำกันอยู่นะครับคือ ข้าวแตกกอนะครับนี่ครับห่างเกินก็บ่ดีนะครับการปักดำนาข้าวนะครับ ต้องเอาพอดีพอดีนะครับ นี่ครับ คือต้นข้าวที่สมบูรณ์นะครับ ส่วนฝั่งนี้เป็นข้าวเหนียวนะครับ นี่คือข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็งามนะครับ นี่คือข้าวงามนะครับ ใบหลายเหมือนกันนะครับ ถ้าเบิ่งตอนมันสุกนะครับ ตอนมันเหลือง นี่ครับ แปลงนี้นะครับ ผมใส่ปุ๋ยไปวานนี่นะครับ นี่ครับ เพิ่มปุ๋ยนะครับ เป็นปุ๋ยเคมี หรือปุ๋ยยูเรียนะครับ มันเหลือนะครับ ผมก็เลยเอามาใส่นะครับ รอดูประมาณ 3 วันนะครับ ได้รู้มันจะเขียวขนาดใดนะครับ นี่ครับ ปุ๋ยยูเรียก็แค่เพิ่มความเขียวนะครับ ใส่ปุ๋ยรับรวงข้าวนะครับ ผมใส่ไปแล้ว ปุ๋ยรับรวงข้าวนะครับ นี่ครับ ก็มาเบิ่งอีก 3 วัน 3 วันเท่านั้นนะครับ รู้ว่าข้าวผมจะสีแบบนี้บ่นะครับ ปัจจุบันก็เขียวอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ ลงไปหว่านปุ๋ยเมื่อวานนี่ครับ สูงมากเลยนะครับ ไปพุ้นยิ่งสูงนะครับ ตรงที่ใกล้ๆ คอกงัวของผมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนนะครับ